กำลังจะบนขอบฟ้าค่ะ ตอนนี้อยู่บนเครื่องบิน เครื่องกำลังร่อนลงสู่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็สว่างพอดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยว จากประเทศไทยค่ะ ยายหน่อยมาถึงประเทศไทยแล้วค่ะ มาถึงบ้านแล้ว จริงๆ แล้วก็มาถึงเนี่ยเป็นวันที่ 2 แล้วค่ะ ยายหน่อยมาถึงประเทศไทยวันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 แต่ล้าพี่น้อง ล้า บ่มีเวลาเฮ็ดคลิป เมื่อย <laughs> มันเหนื่อย มันล้า ก็เลยพักผ่อนให้เต็มที่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ฟื้นหน่อยนึง ก็ฟื้นหน่อยนึง หมายถึงว่าร่างกายรู้สึกว่าสดชื่นหน่อยนึง ก็มีพาวเวอร์ที่จะมาทำคลิป ทำคลิปอะไร อยู่ในฮั้วในสวนนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวพาไปย่างไปหาแม่ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวพาย่างไปหาแม่ใหญ่ อาจจะพาเบิ่งแถวหน้าบ้านนะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเดินไปหายายข้างหน้า หน้าบ้านยายหน่อยอยู่ข้างหลังนะคะ ข้างหลังบ้านยาย แม่อยู่ข้างหน้า ไปทักทายยายหน่อยนึง ไปทักทายยายหน่อยนึงไปค่ะ ดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ค่ะ ก็ <laughs> บางต้นนี่ก็คงต้องถอนทิ้งแหละค่ะ มะละกอเนี่ย ปลูกไว้ทำไมเยอะแยะนี่ เดี๋ยวตอนเย็นยายหน่อยจะแยกออกนะคะ มะละกอเนี่ยมันสี่ต้น ห้าต้น สี่ต้นเลย สี่ต้นเลย มะละกอตรงนี้ ตรงนี้ก็ผักอีตู่ใบแมงลักนะคะ ตรงนี้ยายหน่อยไปเอาผักบุ้งนี้มาจากนาที่ยายหน่อยซื้อที่หนองคายนะคะ ไปถอนผักบุ้งมาก็ลองจะเอาไปลงสระพี่น้อง คือบ่ได้ลงสระให้มาลงไว้นี่ ก็คือไว้ตรงนี้ บ่ได้ไปไส มันก็เกิดอยู่นี่แหละพี่น้อง เกิดอยู่ในท่อนี่แหละนะ <laughs> ดูต้นทุเรียนก็โตค่ะ ต้นทุเรียนโต โตแล้วนะคะ โตแล้ว ตรงมุมน้ำท่วมก็มี เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งร่องรอยน้ำท่วมอยู่พี่น้อง ดูยายนั่งแจ๊กตอกอยู่ สวัสดีค่ะ คุณยายคิง <laughs> นั่งแจ๊กตอกสานติ๊บค่ะ แงกแงกละมาเนี่ย เป็นจังไดล่ะพ่อใหญ่ทิน
ย่างได้
ย่างได้ละบ่ อ๋อ เรียกยายมาทำไมล่ะลูก ไหน ไหน ไทเกอร์เรียกยายมาทำไม เขาไม่มีน้ำให้หนูกินเหรอลูก มามามา เดี๋ยวยายเอาน้ำให้กิน โอ้ หิวน้ำ เขาหิวน้ำ เขาเรียกยาย โอ้ โอเค โอเค เดี๋ยวยายเอาให้ เดี๋ยวยายเอาให้นะคะ หิวน้ำเหรอ ไทเกอร์หิวน้ำ ไม่มีใครสนใจหนูเลยเด้อลูก มามา เดี๋ยวยายเอาน้ำให้กิน แล้วเดี๋ยวยายเอาให้นะคะ น้องชื่ออะไรครับ
น้องทิกเกอร์ครับ
น้องทิกเกอร์เหรอครับ
ครับ
น้องทิกเกอร์ คนไหนชื่อทิกเกอร์
คนนี้ครับ
คนนี้เหรอครับ แล้วคนนี้ล่ะครับ ชื่ออะไรครับ
จิรพัฒน์คำสอนครับ
โอ้ จิรพัฒน์คำสอน แล้วคนนี้ล่ะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ อลิน อลินนามกุลอะไรคะ ศรีสุทธะ โอ้ และนี่แหละครับ ว้าย ลูกหลานค่ะ ก็นานๆทีก็มาหาลูกหาหลานนะคะ
หนูอยากดู
หนูอยาก สวัสดีครับ ฮึ อู้ สวัสดีครับ แสดงว่าตรงนี้เย็นใช่ไหม สิงโต มาแอบนอนตรงนี้เอง ผักติ้ว ผักติ้ว นี่ก็ต้นมะเขียบ ยอดผักติ้วพี่น้อง หน้าบ้านก็ยังไม่ได้จัดแต่งนะคะ มาถึงก็ยังรกๆอยู่ค่ะ อันนี้ต้นมะขามป้อมปีนี้โตขึ้น โตขึ้นหน่อยน่าจะเป็นร่มเงาได้นะคะ เพราะดูครับ มีออกกิ่งก้านสาขา มีแค่แค่แค่นะคะ ใต้มาก็กะเพรา สวนหน้าบ้าน สวนหน้าบ้าน ร่องรอยน้ำท่วม ป่าหญ้าที่ยายหน่อยปลูกไว้ตรงนู้นก็ไม่รอดนะคะ เขาตุ้ยหมด ตุ้ยหมดนะคะ เห็นไหม สีแดงๆอ่ะ ร่องรอยน้ำท่วมเนาะ นี่ท่วมมาจนถึงนี่เลย หญ้าก็ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ ที่ปลูกไว้ตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่ไม่เยอะ ส่วนสวนตรงนู้นที่ไถเอาไว้ ไม่เหลือ ไม่เหลือ ถ้าต้นไหนเหลือจะไปขุดขึ้นมา <laughs> ก็ยังมีมั่งอยู่ ทุเรียนต้นนี้จะรอดไหม ข้างล่างยายหน่อยคิดว่าจะไม่รอดนะคะ ปีที่แล้วไปได้ปุ๋ยอะไรมาใส่ งามขึ้นค่ะ งามขึ้น แต่ต้นก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เหมือนมีเครือไปพันมันอยู่ จะลงไปดู เดี๋ยวจะไปจัดการกับกิ่งองุ่นอยู่ ต้นนี้งาม ทุเรียน ทุเรียน ขี้เหล็กก็ไม่ได้ตัด ดู เป็นดอก แล้วจะตัดแล้วเอาดอกมาแกงดีกว่านะ จะตัดให้มันสั้น จะให้สั้นลงนะคะ ขี้เหล็กจะตัดให้สั้นลง จะได้เก็บกินง่าย ว้าย มะละกอพี่น้อง โอ้ มะละกอยายหน่อยปลูกไว้ค่ะ อ้าว มันมีเพลี้ยเหรอ งาน ลงมาทำงาน น้ำท่วมกอไผ่โค่นทั้งกอเลย เออ โค่นไปสองกอ ก็ให้เขามาตัด อ้าว จัดการเลยนะพี่เป้า
ยังไม่รู้เรื่องอยู่ จัดการอะไร
<laughs> นู่น กอไผ่โค่น ก็เดี๋ยวหน่อยไม่เดินไปนะคะ เดินลำบาก ย่านตกสาขลอลงน้ำพี่น้อง นั่นแหละ ปลายมันกลับไปเฮ็ดอันปลายมันก็เอาไปทำข้างครัวข้างผักโลดเด้อจันเด้อ เอาแต่ปลาย คันอันใดบ่เอากะสะลงน้ำโลด สะลงไปในสระโลด โอ้ย เลื่อยสิตกน้ำ เอาออกแม่ เอาคืนแม่ โค่นทั้งกอ ยังมีอีกกอหนึ่งทางนู้น ดูละมุดค่ะ ดกมากเลย ดกมากเลย เป็นลูกแล้ว แต่ลำไยยังไม่เป็นนะ นี่มะยงชิด มะยงชิด น้ำท่วมนะคะ แต่ดีนะเขายังอยู่นะคะ น้ำท่วม เนี่ย น้ำท่วมขึ้นมาหมดเลย เนี่ย ปลูกหญ้าไว้ตรงนี้ก็ไปหมดละ ไม่อยู่ นี่ไม่อยู่ ไปละ หนึ่งกอไผ่ล้มลงมาใส่ต้นมะนาว ผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ ดู ผลกระทบจากน้ำท่วม ไม่ได้ไปลงทะเบียนไว้นะคะ เขาไม่ได้เงินชดเชยเขา ต้นอันนี้ก็โค่น ฉำฉา ฉำฉาก็โค่นค่ะ ทำไมปลูกฉำฉาไว้ทำไม จะเอากิ่งก้านสาขา จะเอาใบฉำฉานะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ดูกอไผ่ล้ม กอไผ่ล้ม กอไผ่ล้มพี่น้อง ท่วมมาหมดเลยนี่ ดู มะนาวก็กำลังแตกกิ่ง แล้วกอไผ่ล้มทับ กอไผ่ล้มทับ เก็บบักนาวก่อน เนี่ย ไปตำส้มตำ เก็บมะนาวไปตำส้มตำ มันร่วง ร่องรอยน้ำท่วม ปลูกหญ้าไว้ไปหมดไม่เหลือ รกมากเลยรกมากเลย ก็คงจะให้มีพลังขึ้นหน่อยนะคะ จะได้ลงมาเคลียร์ข้างล่างเนี่ยตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่ ยังล้ากับเวลาอยู่นะ ยังล้ากับเวลาอยู่ไม่แรงมาทำงานแรกที่จะทำจัดการกับกิ่งองุ่นคือองุ่นคนพี่น้อง จะให้มันอยู่แค่ตรงนี้ ข้างบนนั้นมันสูงไป ทำราวตรงนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวเอาไม้ไผ่มา แล้วก็ให้เขา มาอยู่ใต้กิ่งเนี่ยอันนู้นสูงไป เวลาตัดกิ่งก็ลำบาก สูงเกินข้างล่างก็รกมากเลยต้องเก็บขยะข้างล่างพี่น้องเลย โอ้ ตัวด้วงกินกิ่งมะนาวฉันดูมัน ดูมันดูมัน ทำไว้นะคะ จะทำยังไงกับมันดีนะคะ จะรอดไหมมะนาวเนี่ยด้วงกินต้นด้วงกินต้นนะ ดู ดู น่าจะตัดทิ้งไหมกิ่งนี้ดูหมดเลย หมดเลย นู่น นู่นตัดทิ้ง น่าจะตัดให้มันแตกใหม่ดีไหมพี่น้อง ตัดลงมาเลยนะ เป็นลูกก็ไม่สมบูรณ์นะคะ เป็นลูกก็ไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่า ตัวด้วงกินต้นมันนะพี่น้อง เอ้ยดู ไม่ได้แล้วต้องตัดกิ่งนี่เลย นะ ต้นนี้ดกดกดก ดกกอดกันอยู่พี่น้องเลยกอดกันอยู่บักนาว ต้นนี้ดกมาก ดกจริงๆ โอ้ยลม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  เดินปีนตรงนั้นขึ้นมา ล้ม มือหนึ่งก็ถือมีดพี่น้อง แบกไอ้ไปเจอไอ้เดินมาก็ไปเจอไอ้รอยเขาตัดหญ้าเขาก็แบกแต่หญ้าขึ้นมา แล้วก็ทิ้งมีดไว้ตรงนั้นหน่อยก็เห็นก็เลยเก็บขึ้นมาแต่เขาจะหาไม่เจอมือหนึงก็ถือมะนาว แล้วก็ถือขากล้อง จะปีนขึ้นบ่มีมือจับอันลักหัวพี่น้องล้ม <laughs> ล้มเจ็บอยู่หน่อยนึง นะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาคุณตาเลาะบ้านกัน บ๊ายบายค่ะ